นี่เราพบรถตกลงไปข้างทางครับ
สามพันแล้ว
นะครับนี่ ไหลลงไปนิ่มๆลงไปพักตรงนั้น ฝนตกถนนลื่นต้องระวัง
ดีไหม
ก็ลงไปอีกคันแล้วครับ นี่ ดีแม็ก
ไป
ไป
นี่ไม่หนีแล้วโผล่มาเลย
นี่บนจอดพัก
พักที่ไหนวะ
หัว
สไลด์
อันนี้นะครับ
นี่
ลงไปไงท้อง
ฮะ
นี่ลงนี่ก็ถูกก็รู้ห้วยน้ำลีไปนั่น
ให้ถ่ายรูป
อ๋อลงไปนอน
รถทางเล่าแย่น่ะฮะไม่กล้าใคร
ไม่ใช่
ใช่ มันลงมาไหนโอ้มานี่ มาจาก
มาจากทางไหนไม่รู้แต่ลงไปนอนทางนั้น
ไป
ไปทาง
ไปว่า
เป็นคันที่ 4ที่บันทึกได้แต่มีอีกหลายคันที่ไม่ได้บันทึก
ชนเสาฟ้านั่นน่ะ มาปัดสายฟ้าลงอ่ะถ้ามีเสานี่